แต่ว่าอร่อยติดปากวันนี้เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปที่พัทยากันบ้าง พาไปชิมอาหารริมทะเลพี่แบงค์แต่ริมทะเลของเอยพิเศษกว่า
ครับ
คือสามารถมองเห็นวิวของปราสาทสัจธรรมด้วย จะสวยงามขนาดไหน อาหารจะหน้าตายังไงไปดูพร้อมกันเลยค่ะ พาคุณผู้ชมนะคะไปที่ร้านครัวนาเกลือนะคะ อยู่ที่เมืองพัทยาค่ะ เป็นร้านที่มีวิวสวยงามเหมาะสำหรับมาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ อาหารอร่อยราคาไม่แพง ลูกค้านิยมสั่งมากก็คือกุ้งซอสมะขาม
ครับ
ห่อหมกทะเลลูกมะพร้าวอ่อน
โอ้โฮ
หมึกผัดไข่เค็ม
ครับ
ข้าวอบสับปะรด
อื้อฮือ
กระพงทอดกรอบราดซอสน้ำปลาโอ้โห
ครับ
แต่ละเมนูเนี่ยขึ้นชื่อของเขาเลยนะคะ
อื้อฮือ
วัตถุดิบทุกอย่างเลือกใช้ของดีมีคุณภาพสดจากทะเล แล้วก็ยังมีอาหารฮาลาลให้บริการอีกด้วยนอกจากอาหารอร่อยแล้วบอกเลยอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ห้ามพลาดสำหรับร้านนี้ ก็คือคุณลูกค้าเนี่ยสามารถมองเห็นวิวปราสาทสัจธรรม ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยม
ครับ
สร้างด้วยไม้ทั้งหมดแบบนี้เลย
อืม
คืออิ่มท้องแล้วก็ยังอิ่มตาแล้วก็ยังอิ่มใจโอ้โห
เหมือนทานไปแล้วก็ปลงไปในชีวิตใช่ไหมครับอ้อ
มันครบเลยนะพี่แบงค์ ซึ่งคุณเทพรักษ์นะคะ ผู้จัดการร้านก็เล่าว่าตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจแล้วก็การท่องเที่ยวในเมืองพัทยาเริ่มดีขึ้น
ในส่วนของ ครัวนาเกลือเราครับก็มี อาหารประเภทอาหาร
ครับ
นักท่องเที่ยวก็เริ่มกลับมาแล้วค่ะประทางปราสาทจันทธรรมก็เลยทำครัวนาเกลือให้
ซีฟู้ด ที่เป็นรูปแบบของทางร้านเรา
ให้กับบริการลูกค้าได้ทานอาหารรสชาติอร่อยสดสะอาดราคาไม่แพง สร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการท้องถิ่นแล้วก็ชาวบ้าน ใครสนใจแวะไปได้นะคะ เปิดให้บริการทุกวัน แปดโมงเช้าถึง หกโมงเย็น โทรจองที่นั่งโทรสอบถามก่อนก็ได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด ห้า สี่ สาม ศูนย์ เจ็ด ค่ะ
โอ้โฮ นี่นะครับ ไปทานอาหารที่อร่อยนะครับ ราคาถูกแล้วเราก็ได้เห็นปราสาทสัจธรรมด้วยนะครับ
ใช่ โอ้สวยจริงๆนะอืม
อ่าใครอยู่แถวนั้นก็สามารถไปเที่ยวได้